โซ่รู้แหละว่าการที่เราต้องทำสิ่งที่เราไม่ชอบแบบมันทรมานแค่ไหนอุยตาย ฉันตายแน่ๆ การดื่มน้ำสติสติสติ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของโซ่อีกแล้วนะคะ วันนี้โซ่จะมาสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้เพื่อนๆ เพราะว่ามีหลายคอมเมนต์ มีหลายคนมากๆที่ได้ส่ง message เข้ามาหาโซ่หรือแม้กระทั่งคอมเมนต์ใน YouTube ของโซ่นะคะว่าทำไม่ได้ใจไม่สู้อุ้ยพี่ทำง่ายเก่งจังเลยหรืออะไรก็แล้วแต่โซ่อยากให้ฟังเรื่องของโซ่ตรงนี้นะคะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเลยเนาะไปที่ข้อแรกกันเลยนะคะ วิธีการเริ่มต้นของโซ่เนี่ยโซ่ให้หันมากินผักให้เยอะเนาะหลายคนก็แบบหุยพี่แล้วถ้าเป็นคนไม่กินผักล่ะทำยังไงอุ้ยพี่ต้องเป็นคนที่กินผักเก่งมากๆเลยอะไรอย่างนี้เนาะมีคอมเมนต์เยอะมากเข้ามานะคะโซ่จะบอกว่าอย่างแรกทุกคนในชีวิตโซ่รู้ดีว่าโซ่เป็นคนที่ไม่กินผักเลย เป็นคนที่เกลียดผักถ้าสมมุติไปร้านอาหารนะคะ ก็จะสั่งไม่ใส่ผักข้าวผัดไม่ใส่ผักยำไม่ใส่ผักทุกคนจริง ๆ ในชีวิตเพื่อนสนิทครอบครัวจะรู้ว่าโซ่เนี่ยเป็นคนที่เกลียดผัก ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าโซ่ไม่พูดมาก่อนว่าโซ่เป็นคนไม่กินผัก คนอื่นก็อาจจะไม่เชื่อ เพราะว่าในวิดีโอที่โซ่ลงไปเนี่ยผักค่อนข้างที่จะเยอะเนาะโซ่รู้แหละว่าการที่เราต้องทำสิ่งที่เราไม่ชอบแบบมันทรมานแค่ไหน โซ่เกิดมา 20 กว่าปีอะโซ่เป็นคนไม่ได้กินผักเหมือนกัน มันไม่ได้ง่ายนะ ทุกคนอาจจะคิดว่าโซ่ทำได้ง่ายจริง ๆ มันโคตรโคตรยากอะทุกคนสำหรับโซ่เนาะแต่ว่าโซ่ก็พยายามหาทางว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง อย่างแรกที่โซ่ทำเนาะโซ่เอากระดาษมาจดผักที่ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสชาติก่อน โซ่พอที่จะกินบรอกโคลีได้อะโซ่ก็เขียนลงไปโซ่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทำ list ให้ชัดเจนว่าเฮ้ยเรากินอันนี้หรือบางคนจะทำตารางอาหารก็ทำให้ชัดเจน อย่าเอาแต่คิดอย่างเดียว เราต้องลงมือทำเลย ถ้าเราไม่ลงมือทำมันก็จะอยู่ในหัว แต่ถ้าเราเอาเขาออกมาลงกระดาษ มันจะเป็นภาพเป็นแผนมากขึ้นทำให้เราอ่ะเห็นองค์ประกอบอย่างอื่นได้ชัดมากยิ่งขึ้น วิธีนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่แค่การลดน้ำหนักอย่างเดียว ใช้ได้สำหรับธุรกิจเอ่ยในการเก็บเงินเอ่ยอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะค่ะวิธีนี้โซ่ก็เห็นชาวต่างชาติเขาทำไว้นะคะ โซ่ก็เลยแอบเอาเทคนิคนี้นะคะ มาฝากเพื่อน ๆ กัน เสร็จปุ๊บเวลาที่โซ่ไปจ่ายตลาดเนี่ยโซ่ก็จะเอา list นั้นขึ้นมาดูนะคะ โอเค เวลาฉันไปตรงผักไปหยิบแครอทไปหยิบบรอกโคลีทำอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อย ๆ หลายคนที่พูดกันเข้ามาว่าตัวเองไม่กินผักโซ่แนะนำวิธีนี้เนาะถ้าเราไม่ชอบจริงๆอ่ะมันก็ต้องฝืนใจตัวเองนิดนึงในช่วงแรก ๆนะคะ ฝืนใจแล้วก็ไปชอบกินหรือหาวิธีการปรุงที่จะให้เราชอบ แต่จะมีเมนูไหนที่ทำให้กินผักแล้วเหมือนไม่กินผักบ้างอ่ะโซ่ก็ไปหา มีแกงกะหรี่ เอ้ยใส่แครอทเยอะใส่มันฝรั่งเยอะ จริงอยู่ว่ามันฝรั่งแครอทอะไรพวกนี้เขาเป็นผักที่มีแป้งเยอะนะคะ แต่ว่ามันดีกว่าเราไม่กินผัก มันเป็นการฝึกเราเอาเริ่มไปก่อน ค่อยๆรักการกินผักมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นวิธีของโซ่เนาะโซ่แนะนำว่าทุกคนเนี่ยต้องไปคุยกับตัวเองดีๆก่อน ว่าเราอ่ะชอบกินหรือไม่ชอบกินผักอะไร ตอนนี้นะคะ โซ่ก็เพิ่มระดับของตัวเองมาได้แล้ว โซ่สามารถกินผักสลัดได้ แต่มีข้อแม้อยู่เหมือนกันว่าโซ่ยังไม่สามารถที่จะกินผักที่มีรสชาติหรือว่ากลิ่นแรงๆได้นะคะ แต่โซ่มั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยโซ่ก็อาจจะ พัฒนาตัวเองให้เราไปถึงจุดที่สามารถกินผักทุกอย่างได้เลยเนาะ อย่างที่2นะคะเรื่องของการดื่มน้ำการดื่มน้ำนะคะหลายคนเข้ามาคอมเมนต์กับโซ่ว่าตัวเองเป็นคนไม่ได้ชอบดื่มน้ำเป็นคนพี่คะหนูกินน้ำน้อยมากขอเล่าเรื่องราวส่วนตัวนิดนึงย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 5-6 ปี 7 ปีประมาณนั้นน่าจะ7 ปีแหละเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่โซ่เนี่ยฉี่เป็นเลือดนะคะฉี่ออกมาแทนที่มันจะเป็นฉี่ใช่ป่ะแต่มันเป็นเลือดอะทุกคนผสมออกมากับฉี่อะโซ่ก็แบบอุยตายฉันตายแน่ๆไปหาหมอตรวจออกมานะคะข้างในอะติดเชื้อไปหมดแล้วกระเพาะปัสสาวะอักเสบท่อปัสสาวะอักเสบไตติดเชื้อและตรวจเจอเม็ดเลือดขาวในฉี่เกินปริมาณที่กำหนดอีกสาเหตุเลยนะเพื่อนๆที่มันติดเชื้อไปทั้งระบบอะเพราะว่าโซ่เป็นคนกินน้ำน้อยมากขวดเนี้ยโซ่กินวันละ 2-3 อึกกินแค่แบบนั้นจริงๆอะยกเว้นแต่แบบตอนกินข้าวอาจจะแบบกินให้มันแบบล้างปากล้างคออะไรเงี้ยแต่ทั้งวันอะโซ่เป็นคนกินน้ำแบบเต็มที่ก็ครึ่งขวดอะถ้าแบบเหนื่อยๆหรือแบบว่าไปทำกิจกรรมโรงเรียนใช่ปะอะขวดนึงเต็มที่ไม่เกินเนี้ยเป็นคนกินน้ำทีละอึกหลังจากนั้นอะหมอก็ให้ยามาแล้วหมอเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าไม่กินน้ำกินยาไปมันก็ไม่ได้ผลซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะว่าเรากินยาไปมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะมันเป็นแค่ยาลดการอักเสบลดการติดเชื้อหรือไปฆ่าเชื้อโรคนะคะแต่ว่าปัญหาจริงๆของเราก็คือเราเป็นคนไม่กินน้ำนั่นเองแล้วตอนนั้นอะทุกคนกลับมาบ้านอะโซ่ฉี่ทั้งคืนอะแล้วฉี่อะมันไม่มีน้ำออกนะมันมีแต่เลือดออกอะแล้วก็ถึงเราไม่ฉี่เรากลับมาบนเตียงเราก็จะรู้สึกแบบที่ท้องอะแบบเจ็บๆพูดไม่ถูกอะทุกคนมันเป็นอารมณ์แบบนั้นโซ่ก็ไปเอาน้ำแบบขวดลิตรอะขวดใหญ่ๆเลยแล้วก็ตัดสินใจแบบกระดกอะพอหลังจากนั้นนะคะก็หลายชั่วโมงถัดมาโซ่ก็ฉี่ออกมาไม่มีเลือดออกมาตอนแรกมันเป็นสีแบบเลือดจางๆนะคะยังไม่ดีมากอะไรเงี้ยสรุปก็คือจากฉี่เป็นเลือดมันก็ค่อยๆค่อยๆหายไปเนาะแล้วก็บวกกับว่ากินยาของหมอด้วยนะคะภายในอาทิตย์นั้นเนี่ยโซ่ก็หายเป็นปกติแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าเข็ดมากๆนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ถือว่ากินน้ำเก่งระดับทุกวันนี้เนาะโซ่บอกเพื่อนๆหลายๆคนว่าอยากลดหุ่นให้เริ่มดื่มน้ำที่3ลิตรซึ่งจริงๆหลายคนบอกหุยพี่3ลิตรมันเยอะมากก็ได้ดูศึกษานะคะแบบว่าของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะพวกนางแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่เขาหุ่นดีๆอ่ะเขาดื่มน้ำนี่วันละประมาณ4ลิตรอ่ะ3ลิตรอัพ4ลิตร5ลิตรบางคนเก่งๆก็กิน5ลิตรเลยอ่ะซึ่งโซ่แบบโอ้โหเขากินน้ำกันเก่งมากทุกคนโซ่มีเพื่อนนะคะที่เขาเนี่ยอายุโตกว่าโซ่เนี่ยประมาณจะ30อะไรประมาณนี้เนาะเขาเนี่ยดื่มน้ำวันละ5ลิตรทุกวันความเปลี่ยนแปลงก็คือหน้าเขาอะมันเด็กลงก็เลยมาลองทำกับตัวเองแต่โซ่ไม่เห็นผลนะโซ่ไม่ได้เห็นผลอะไรตรงนี้แต่โซ่ก็เลยไปคุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกแกยังเด็กอยู่แกกินเข้าไปอะมันก็ยังไม่เห็นผลโซ่เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นผลเรื่องผิวเพราะว่าผิวมันยังเด็กอยู่นะคะเขาก็เลยเหมือนยังไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่ามันเป็นการแบบ save เราไปในอนาคตด้วยเนาะก็คือถ้าสมมุติเนี่ยโซ่โตไปมากกว่านี้เนาะผิวโซ่มันอาจจะไม่ได้แก่มากนะคะก็อาจจะเป็นการชะลอวัยของเราด้วยเนาะก็อยากให้เพื่อนๆลองเริ่มทำกันดูจริงอยู่ว่ามันยากโซ่เองอ่ะก็ยากเหมือนกันโซ่อยากให้ทุกคนน่ะคิดว่าเฮ้ยเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ก็ไม่อยากให้ทุกคนมาคิดว่าอุ้ยโซ่เก่งจังเลยอะไรเงี้ยโซ่ไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นเลยโซ่ก็เหมือนกับทุกๆคนอะทุกวันนี้ก็ยังอยากกินชาบู บิงซูอยากกินบอนชอนอยากกิน KFC ทุกวันเหมือนทุกคนโซ่เลยมาให้กำลังใจคนอื่นด้วยเนาะข้อที่3นะคะใครที่ยังลดน้ำหนักไม่ได้อย่าเพิ่งเครียดความเครียดเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันเนาะในการที่จะทำให้เราลดน้ำหนักได้หรือไม่ได้เราต้องคิดบวกกับตัวเองตอนที่โซ่เนี่ยลดน้ำหนักโซ่จะบอกว่าโซ่เนี่ยลดมาเป็นรอบที่100และก็ล้มเหลวเป็นรอบที่100จนทำไปอีกเป็น100กว่า200จนมันสำเร็จได้ขึ้นมานะคะทุกครั้งอะโซ่เครียดโซ่เคร่งกับตัวเองโซ่เกลียดตัวเองจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงคือโซ่เนี่ยอยู่ในจุดที่ว่าแต่ก่อนเราเป็นเด็กเราไม่มีตังค์เนาะเราก็แบบของเงินพ่อแม่ไปวันๆเราไม่มีตังค์ใช้นะคะแล้วก็อยากสวยนู่นนี่นั่นพอเราโตมาระดับหนึ่งเราก็ไปหาทำงานนะคะแล้วก็พอจะมีเงินบ้างบางส่วนที่มาใช้ซื้อของที่เราอยากได้นะคะคนเสื้อผ้าน่ะมันก็มีไซส์ XL แหละแต่ว่าโซ่เวลาทุกครั้งที่โซ่ลองแล้วไปส่องกระจกอะโซ่รู้สึกว่าไม่สวยเลยมันน่าเกลียดอะคือตรงหลังเนี่ยเป็นชั้นๆตรงพุงเนี่ยเป็นชั้นๆโซ่อะทุกครั้งที่โซ่ไปช้อปปิ้งอะโซ่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรกลับมานะเพราะว่าหนึ่งอะเราใส่แล้วเราไม่สวยเราจะซื้อมาทำไมใช่ไหมแต่ว่าทุกครั้งอะที่เราอยากได้เสื้อผ้าโซ่จะเกลียดตัวเองมากที่แบบเนี่ยอุตส่าห์มีเงินแล้วอะในตอนที่เรายังเด็กเราไม่มีเงินซื้อแต่พอตอนนี้เราโตมาเรามีเงินซื้อแต่ด้านไม่มีปัญญาที่จะใส่เสื้อผ้าสวยๆได้นะคะเป็นที่มาว่าแบบเกลียดตัวเองโมโหตัวเองคิดแบบคิดลบกับตัวเองนะคะตอนที่โซ่อ้วนเนี่ยโซ่จะชอบใส่ชุดกระโปรงจริงๆอ่ะมีเพื่อนที่แบบสนิทกับเราก็แกแต่งตัวแบบอื่นบ้างไหมแกลองแต่งตัวแซ่บๆแบบนี้บ้างไหมอะไรเงี้ยฉันอ้วนอ่ะแกฉันแต่งแบบนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยเพื่อนก็จะมาแบบไม่เว้ยแกมันอยู่ที่ความมั่นใจแกต้องมั่นใจสิฉันเห็นคนอ้วนๆแบบนางแบบอ้วนๆใน IG เขายังแต่งตัวแซ่บๆได้เลยใช่อันเนี้ยโซ่ไม่ได้ขัดนะคะว่าจริงๆอ่ะคนจะอ้วนจะผอมจะไซส์ไหนอ่ะเขามีความสวยอยู่แล้วถ้าความมั่นใจเราไม่มาต่อให้เราสวย slender ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ไม่สวยอยู่ดีนะทุกคนดังนั้นเนี่ยโซ่ถึงบอกว่าณตอนนั้นอะโซ่ก็ไม่มีความมั่นใจเลยนะคะชุดที่ใส่ก็จะเป็นชุดกระโปรงชุดบานๆที่มันไม่แบบรัดพุงมากแล้วขาเบียดได้เต็มที่ไม่ต้องมาใส่กางเกงไม่ต้องมาใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาตอนที่โซ่เนี่ยเริ่มลดน้ำหนักเรื่อยๆนะคะครั้งสุดท้ายเนาะที่ประสบความสำเร็จเนี่ยโซ่ก็มาสังเกตในตอนนั้นเนี่ยโซ่ไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยฉันจะลดแล้วก็ไปเครียดกับมันตอนนั้นโซ่ชิลมากแล้วแบบมึงจะลดก็ลดมึงไม่ลดก็เรื่องของมึงอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดกับตัวเองนะแต่ก็อยากให้ลดแหละอาทิตย์หนึ่งมีกินขนมบ้างนะคะแล้วก็อาทิตย์หนึ่งมีกินบุฟเฟ่บ้างตามใจเราไม่ได้เคร่งมากจนเกินไปเหมือนแต่ก่อนโอ้ไปวิ่งชั่วโมงนึงยกเวทชั่วโมงนึงพอหลังจากที่โซ่ชิลมากยิ่งขึ้นนะคะปวดเมื่อยก็พักอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ก้นสวยๆอยากให้เอวสวยๆนี่ก็ไปออกเฉพาะเจาะจงนะคะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งโซ่ก็ไม่ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จนะเพราะว่าตอนนี้โซ่ก็ยังไม่ได้หุ่นดีอะไรมากนะคะแค่ผอมลงจากไซส์ XL เนี่ยเป็นไซส์ M บางทีก็ใส่ไซส์ S ได้นะคะแต่ว่าก็ยังมีหน้าท้องอยู่ยังแอบมีพุงอยู่แล้วก็ยังแอบแขนขายังมีแบบบวมบ้างไม่บวมบ้างเนาะจริงๆโซ่ไม่ได้อยากจะตัวเล็กมากกว่านี้แล้วโซ่อยากจะให้หุ่นมันเป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้นะคะ โซ่พูดถึงข้อไหนแล้วโซ่ลืม เอาเป็นว่าข้อถัดไปนะคะ โซ่จะบอกว่าให้เพื่อนๆสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง อย่าไปอยู่ใกล้หรืออย่าไปอยู่ในสังคมที่มันบั่นทอนจิตใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เวลามีเพื่อนบางคนที่เขามาบอกเราว่าโอ๊ยอ้วนอย่างเงี้ยจะไปลดได้เหรอ มาพูดใกล้ๆจะสอกใส่เลยจ้า เพราะว่าโซ่ไม่ชอบคนที่มาให้ energy แย่ๆกับเราอะแต่ว่าในความเป็นจริงโซ่ไม่สอกใส่ใครหรอกนะ โซ่ก็แค่ย้ายตัวเราจากที่เราอยู่ตรงเนี้ยเรามาอยู่ตรงนี้ละกัน แค่นั้นเองนะคะคำพูดแย่ๆถ้าเราเลือกที่จะไม่รับฟังได้อะมันก็ดีกับตัวเราเอง และโซ่ก็มั่นใจว่าไอคนที่มันชอบบูลลี่คนอ้วนอะไรอย่างเงี้ยมันมีแล้วก็เยอะด้วย เจอบ่อยเราไม่ต้องคิดเลยนะคะ ไม่ต้องเอาคำพูดของคนพวกนี้มาคิดเลยเนาะขนาดเขามีปากอะจะพูดสิ่งดีๆอะยังพูดไม่ได้เลย แล้วมีสิทธิ์อะไรมาพูดให้เราฟัง คิดแบบนี้จบไม่ต้องไปตอบโต้ไม่ต้องไปแบบด่าและในสมัยนี้นะคะ มันก็หาแรงบันดาลใจได้เยอะมากๆเลย อย่างตัวโซ่เองเนี่ยโซ่เป็นคนที่ชอบเล่น Instagram ชอบเล่น Twitter โซ่ก็จะเสพสื่อที่ดีๆ สร้างแรงบันดาลใจให้เรานะคะ ดู YouTube สอนภาษาอังกฤษ หรือว่าการลงทุนหรือว่าการออกกำลังกายอะไรอย่างนี้นะคะ สร้าง energy ดีๆให้เรา บางคนบอกกับโซ่นะคะว่าพี่คะหนูไม่ได้มีเพื่อนดีๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่มีแต่เพื่อนปากหมาชอบว่าหนูว่าอ้วนลดหุ่นไม่ได้ล้อรูปลักษณ์ภายนอกของเรานะคะโซ่จะบอกว่าไม่ต้องไปแคร์และจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเนี่ยไม่สามารถมีเพื่อนดีๆ ในโรงเรียนได้ หรือว่ามีเพื่อนรอบตัวที่ดีได้ เราสร้างได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น โซ่ไงโซ่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็คิดซะว่าโซ่เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่มี energy ดีๆให้เพื่อนๆเนาะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย คุยกับโซ่ใน IG ได้เลยโซ่ตอบทุกข้อความโซ่ตอบทุกคอมเมนต์เลยโซ่ก็ถือว่าคนที่เข้ามาพูดดีกับโซ่เนี่ยก็เป็นการสร้าง energy ดีๆให้โซ่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยโซ่ไม่สนไม่แคร์คนที่สร้าง energy แย่ๆให้โซ่เลยก็ตัดออกไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะคะแล้วโซ่ก็ไม่ทะเลาะด้วยโซ่เพียงแค่ฉันขออยู่อย่างสงบแล้วก็ไปสร้างแบบดีๆ ให้เรานะคะไปดูคนหุ่นดีๆ ดังนั้นเราสามารถสร้าง energy ดีๆ สร้างแรงบันดาลใจดีๆ สร้างสังคมดีๆ ให้กับเราได้นะคะ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปง้อสังคมในโรงเรียนที่อาจจะล้อเราหรือสังคมเพื่อนร่วมงานที่อาจจะล้อเราอะไรอย่างเงี้ยโซ่ก็คิดแง่บวกกับตัวเองไปว่าใครจะคิดกับเรายังไงก็คิดไปเพียงเท่านี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่โซ่พูดมาในคลิปนี้โซ่สรุปเลยก็แล้วกันเผื่อบางคนงงนะคะ ที่โซ่พูดมาทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ใจเราจริง ๆ ที่โซ่มาพูดเนี่ยโซ่อยากให้กำลังใจคนที่กำลังสู้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าสู้อะไรก็สู้ได้ แต่สู้ใจตัวเองนี่มันยากมากๆเลยอะโซ่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน ก็ถึงเวลานะคะที่เพื่อนๆเนี่ยจะสู้กับตัวเองจริงจัง มีแรงฮึดอย่าเครียดจนเกินไป สร้างสิ่งแวดล้อมดีๆ ให้กับตัวเรานะคะ เสพสิ่งดีๆ เข้าไป แล้วก็อ่านแต่สิ่งดีๆ ดูแต่สิ่งดีๆ ให้มันมีแต่ความคิดดีๆ อยู่ในหัวเราเนาะ มันก็ดีกับตัวเราเอง ไม่ได้ไปดีกับตัวคนอื่นหรอก มันดีกับตัวเราเอง อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีจริง ๆนะคะ ที่โซ่ทำแล้วมันก็เห็นผลเลยจริงๆเนาะ พยายามคิดบวก คิดดี คิดดี คิดดีไว้ พอเริ่มไร้สาระที่หัวแล้วตัดออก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 คิดไว้สตินะคะไม่เอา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 โซ่ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่กำลังสู้กับอะไรในตัวเรานะคะ ตัวโซ่เองเนี่ยก็ยัง มีพุงกับก้นที่ต้องออกกำลังกายเนาะยังไงโซ่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้โซ่ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากพูดคุยกับโซ่นะคะ ก็สามารถติดตามโซ่ได้ที่ Instagram นะคะ โซ่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะสามารถพูดคุยเข้ามาได้เลย โซ่ตอบทุก message จริงๆเนาะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย